หนทางความสุขง่ายๆเพียงทำสิ่งนี้ ถ้าอ่านจบแล้วลองนำไปปรับใช้ชีวิตจะดีขึ้น และอาจมีความสุขมากกว่าคนรอบข้างด้วย หลายคนใช้ชีวิตท่ามกลางความเร่งรีบและเผชิญกับความเครียดรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนความสัมพันธ์หรือปัญหาเศรษฐกิจต่าง ฮ่าฮ่า จนบางครั้งเราอาจหลงลืมไปว่าความสุขไม่ได้หนีไปไหนมันอาจจะซ่อนอยู่ในมุมเล็ก ฮ่าฮ่า เพียงแค่เราต้องลองหยุดมองหรือลงมือทำอะไรบางอย่างที่ช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราเสียใหม่ วันนี้เรามีเจ็ดเคล็ดลับเล็กๆที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที ไม่ต้องใช้เงินมากมาย และไม่ต้องรอให้อะไรใหญ่โต เพื่อให้ทุกคนค้นพบหนทางสร้างความสุขที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างคาดไม่ถึง หนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นอีกนิดแล้วหา ช่วงเวลาสงบให้ตัวเอง ในยุคนี้หลายคนอาจตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนาฬิกาปลุกแล้ว ต้องรีบเร่งออกจากบ้าน ตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาเราก็อาจต้องเจอกับความวุ่นวายทั้งรถติดเมลงาน หรือโซเชียลที่ต้องอัปเดต จนแทบไม่ได้มีโอกาส เคลียร์สมองให้โล่ง การตื่นเช้าขึ้นสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีอาจดูเป็นเรื่องยากในช่วงแรก แต่เชื่อเถอะว่ามันคุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อ เพราะคุณจะได้มีเวลาสงบสงบกับตัวเองสักพักก่อนจะเริ่มวันใหม่ ช่วงเวลาสงบนี้คุณอาจเลือกทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ใจผ่อนคลาย เช่นจิบกาแฟหรือชาร้อนๆมองท้องฟ้าแสงอาทิตย์ หรือแม้กระทั่งแค่นั่งนิ่งๆ แล้วหลับตา ปล่อยให้ความคิดไหลไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าจิตใจเริ่มนิ่งสงบ บางคนอาจใช้เทคนิคนับลมหายใจ breathing meditation เพียงแค่หายใจเข้าลึกๆนับ หนึ่งถึงห้า แล้ว หายใจออกนับ หนึ่งถึงห้า ทำสัก ห้าถึงสิบ รอบ จะช่วยลดความตึงเครียดได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยความสงบเราจะพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นได้ดีขึ้นเยอะ สอง ฝึกขอบคุณกับสิ่งเล็กๆรอบตัว เคยไหมเวลาที่เรารู้สึกทุกข์หรือคิดว่าชีวิตไม่ค่อยมีอะไรดี เรามักจะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวตลอดเวลา เช่นความจริงแล้ว เรามีบ้านให้อยู่มีอาหารให้อิ่มท้อง และมีคนรอบข้างที่คอยเป็นกำลังใจ การฝึกขอบคุณ Gratitude Practice จึงเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทรงพลังมาก แต่กลับไม่ต้องลงทุนอะไรเลย วิธีง่ายๆคือทุกวัน อาจเป็นตอนเช้าหรือตอนก่อนนอน เขียนหรือคิดถึง สาม สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณมากที่สุดในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเช่นได้เลื่อนตำแหน่งหรอก อาจจะเป็นเรื่องเล็กอย่าง ดีจังวันนี้รถไม่ติด หรือได้กินขนมอร่อย หรือเพื่อนส่งข้อความมาถามสารทุกข์สุขดิบ ยิ่งเราฝึกมองหาสิ่งดีๆ เป็นประจำสมองของเราจะเริ่มปรับโฟกัสไปที่ความสุขในชีวิต และความรู้สึกขอบคุณนี้เองที่จะเติมพลังบวก ให้จิตใจเราอยู่เสมอ สาม จัดระเบียบสิ่งรอบตัว เคยสังเกตไหมว่าเวลาโต๊ะทำงานรกๆหรือห้องนอนไม่เป็นระเบียบ จิตใจเราก็จะพลอยสับสนไม่สดชื่นตามไปด้วย การจัดระเบียบสิ่งของไม่ได้แค่ช่วยให้เราหาของเจอง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ยังสร้างบรรยากาศสงบในจิตใจอีกด้วย เพราะเมื่อเราตกแต่งหรือจัดเรียงสิ่งต่างๆอย่างเป็นที่เป็นทาง สมองจะลดภาระเรื่องข้อมูลรบกวน Visual Clutter ที่คอยก่อความวุ่นวายให้เราแบบไม่รู้ตัว คุณอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่างเคลียร์โต๊ะทำงาน ทิ้งของที่ไม่จำเป็นหรือเก็บเข้าลิ้นชักให้เรียบร้อย จัดหมวดหมู่เอกสารแยกอันไหนที่ต้องใช้ประจำกับอันที่ไม่ค่อยได้ใช้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วลองนั่งลงสูดหายใจลึกๆมองรอบตัว จะพบว่าบรรยากาศรอบข้างสบายตาและทำให้เราผ่อนคลายขึ้นได้มากกว่าที่คิด สี่ อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น หลายครั้งที่เรานั่งกินข้าวแต่กลับคิดกังวลถึงเรื่องงานวันพรุ่งนี้ หรืออาจจะคิดฟุ้งซ่านถึงอดีตจนกินอะไรไม่รู้รสชาติ ความจริงแล้ว ปัจจุบันคือช่วงเวลาที่เราสามารถสัมผัสความสุขได้อย่างเต็มที่ แต่มักจะปล่อยให้หลุดลอยไปเพราะจิตใจเราฟุ้งซ่าน หลักการ Mindfulness หรือการตระหนักรู้ในปัจจุบัน บอกให้เราตั้งสติอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในตอนนี้ เช่นถ้ากำลังล้างจานก็สัมผัสน้ำที่ไหลผ่านมือ สังเกตฟองสบู่กลิ่นของน้ำยาล้างจานเสียงน้ำที่หยด แค่นี้คุณก็อาจพบความสนุกหรือความสงบที่หลบซ่อนอยู่ในกิจกรรมประจำวัน ยิ่งฝึกบ่อยคุณจะยิ่งพบว่าความสุขแท้จริงอาจเป็นการได้อยู่ตรงนี้ โดยไม่ปล่อยให้สมองวงเวียนกับอดีต หรืออนาคตจนเกินไป ห้า มองหากิจกรรมเล็กๆแต่สร้างสุข เราอาจเคยเชื่อว่าต้องทำอะไรใหญ่โตหรือต้องรอให้มีเวลาว่างเยอะ ฮ่าฮ่า ถึงจะได้ทำสิ่งที่ชอบแล้วมีความสุข แต่ความจริงแล้ว กิจกรรมเล็กๆ ที่ใช้เวลาน้อยก็สร้างความสุขให้เราได้ทุกวัน เช่นการอ่านหนังสือสักสิบหน้าการเล่นดนตรีที่ถนัดการฟังเพลงโปรด การปลูกต้นไม้อวบน้ำเล็กๆ ริมระเบียงหรือแม้แต่การเดินเล่นสั้นๆรอบบ้าน กิจกรรมเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยแต่จะช่วยเติมเต็มหัวใจ เพราะเป็นเวลาคุณภาพที่เราได้ใช้กับสิ่งที่เรารักอย่างเต็มที่ ยิ่งถ้าได้ทำประจำเช่นทุกเย็นหลังเลิกงานลองเล่นกีตาร์สักสิบนาที หรือทุกเช้าอาจออกไปเดินยืดเส้นยืดสายจ้องมองท้องฟ้าห้านาที สิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดความสุขสะสมอย่างแน่นอน หก แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น ความสุขไม่ได้เกิดแค่จากการได้มาแต่ยังเกิดจากการให้ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการให้ในรูปแบบไหนเช่นให้เวลารับฟังปัญหาเพื่อน ให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแก่คนรอบข้างหรือแบ่งปันอาหารอร่อยกับเพื่อนบ้าน เมื่อเราเห็นว่าคนอื่นมีความสุขหรือยิ้มได้เพราะเรา จะเกิดความรู้สึกอิ่มใจบางอย่างที่ยากจะหาได้จากที่อื่น บางคนอาจคิดว่าก็ฉันเองยังมีไม่พอจะเอาอะไรไปให้คนอื่น ความจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องรวยหรือมีเหลือเฟือจนล้น แค่สละเวลาเล็กๆน้อยๆ เช่นช่วยเพื่อนทำงานบ้านสิบ นาที ช่วยให้คำปรึกษาน้องใหม่ในออฟฟิศหรือถือของให้คนท้องในรถไฟฟ้า สิ่งเล็กๆเหล่านี้สามารถต่อยอดความสุขได้เกินกว่าที่เราคาดคิด เจ็ด หยุดเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่มีความสุขคือการเปรียบเทียบอย่างไม่สิ้นสุด เราดูโซเชียลมีเดียแล้วเห็นคนอื่นซื้อรถหรูเที่ยวต่างประเทศ หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจนเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ต้องไม่ลืมว่าในโซเชียลมีเดียคนมักจะโชว์เฉพาะด้านดีๆ หรือช่วงเวลาที่แป๊ะปังที่สุดเท่านั้น บางครั้งเราจึงเผลอเปรียบเทียบภาพที่สมบูรณ์แบบของคนอื่นกับภาพหลังเวทีของตัวเอง หากคุณอยากมีความสุขลองหันกลับมาเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเอง ดูว่าคุณวันนี้มีพัฒนาการจากเมื่อวานหรือเดือนที่แล้วแค่ไหน ยินดีกับความก้าวหน้าเล็กๆของตัวเองและตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงในระยะยาว เมื่อเราเลิกเอาชีวิตเราไปเทียบกับใครเราจะรู้สึกปลดปล่อยอย่างมาก และมีพื้นที่ว่างให้เติมเต็มความสุขในแบบฉบับของเราเอง สรุปความสุขเกิดจากการลงมือทำเล็กๆอย่างสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเจ็ดหนทางง่ายๆในการพาคุณเข้าใกล้ความสุขแบบไม่ต้องพยายามมาก หลายครั้งความสุขอาจไม่ได้มาจากการได้อะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างบ้านหลังโตหรือเงินก้อนโต แต่กลับมาจากการเปลี่ยนมุมมองปรับนิสัย หรือเลือกทำกิจกรรมเล็กๆที่สร้างความหมายให้ชีวิต การตื่นเช้าเพื่อให้ได้ช่วงสงบสงบสักนิด การฝึกขอบคุณสิ่งรอบตัว การจัดระเบียบสิ่งแวดล้อม การอยู่กับปัจจุบัน การหากิจกรรมเล็กๆที่ทำแล้วมีความสุข การแบ่งปันให้ผู้อื่น และการหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แม้แต่ละข้อจะดูเรียบง่ายแต่ถ้าลองทำอย่างสม่ำเสมอคุณจะสัมผัสได้ว่าจิตใจของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะมองโลกในมุมที่สดใสขึ้นรู้สึกผ่อนคลาย และมีพลังบวกมากพอที่จะส่งต่อความสุขให้คนรอบข้างอีกด้วย ท้ายที่สุดความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกวิ่งไล่ตามเสมอไปแต่มันอาจอยู่ในตัวเรา รอแค่ให้เราลงมือทำเล็กๆน้อยๆ เพื่อเปิดประตูรับมันเข้ามา ลองเริ่มจากหนึ่งข้อหรือสองข้อในบทความนี้แล้วดูว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ขอให้ทุกคนมีความสุขง่ายๆในทุกวันนะ